นะคะ คาเฟ่แล้วลูก มีอะไรนะคะ หมุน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  อะไรเนี่ย คือท่าอะไร อ๋อนี่คือ heart โอเค อันนาคะ ถึงคาเฟ่แล้วลูก แอนนาไว้เที่ยวคาเฟ่ไง
อันนาไปคาเฟ่ไหมงั้นกลับบ้านนะ
ไปคาเฟ่ไหมคะ
จะไปคาเฟ่ไหม
ไม่อยาก
ถึงแล้วไงคาเฟ่ไปไหม
ฮะ ไม่กลับบ้านไปคาเฟ่ใช่ไหม
ถึงแล้วคาเฟ่อะ
นี่ไงถึงคาเฟ่แล้วใส่รองเท้าสวยๆ ให้แม่มัดผมสวยๆก่อนนะ เด็กน้อยงองแงไม่ยอมกลับบ้านอยากมาคาเฟ่ อ่ะเตรียมตัวนะคะ โอเคไหม ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่ไฮเฟนแล้วนะคะ ดูสภาพแต่ละคนเนี่ย อันนาอยากมาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่จำเป็นครับตอนนี้ ทางเข้าอยู่ข้างหน้ามั้งครับ มีอะไรนะคะ มีสนามเด็กเล่นด้วยเหรอลูกเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นนะคะ เหรอ โอเคเนี่ยนะเล่นของเล่นเหรอไปเล่นไปเล่นเลยลูกไป เนี่ยข้ามไปทางนู้นข้ามไปเลย ข้ามไปเลย เราจะเล่นอะไรลูก เราจะปีนเหรอคะ นี่เล่นเป็นเปล่า หมุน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  ได้ไหมเล่นได้ไหม อย่าไปทางนั้นลูกมันน้ำมาทางนี้ นะทางนี้มาทางนี้ มาเลย ไปเดินไปนี่ลูกไป เดินไปเลยค่ะเดินไปเลย มาสไลเดอร์ลูกมาสไลเดอร์ลงมาเลยสไลเดอร์ลูกสไลเดอร์ นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้เหรอ กลัว นั่งทางนี้สินั่งทางนี้นั่งทางนี้ ได้ไหม เนี่ยระวังหงายระวังหงาย เอาไปดีนะ กินได้ไหมคะ ก็จะจีเหรอ อะไรจะขจีเหรอ ทำอะไรอ่ะ ไปทางไหนไปทางไหน อ่ะไปเลยไปเลย อุ้ย ฝนตกแล้ว เร็ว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  เร็วเร็วฝนตกฝนตก ไปเร็วเข้าบ้าน เร็ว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  ไม่ถอดแมสเหรอ อะไรเนี่ย คือท่าอะไร heart heart เหรอไหน heart ทำ heart ไหน heart อันนี้ท่าอะไรเนี่ยไม่ใช่อ่ะ ใช่ใช่ heart เหรอ
นาทำนี้ลูกนา ทำนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำยังไง
อย่างนี้เหรอ
อ๋อทำนี้เหรออันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
นี่เหรออันนี้ท่าอะไร heart ใช่เหรอ mini heart นี้ป่ะเนี่ยอย่างนี้เปล่า อย่างนี้เปล่าเนี่ยอย่างนี้เปล่า เนี่ย mini heart เนี่ยไม่ใช่เหรอ เนี่ย mini heart
ไม่ใช่นี่
อ๋อนี่เหรอนี่คือ heart เหรอ อ๋อแล้วนี่ล่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ heart อ๋อนี่คือ heart โอเค
แบบใหม่ แบบใหม่ของอันนาใช่ไหม
ฝนตกเด็กน้อยออกไปเล่นไม่ได้ไว้ ฝนตกเด็กน้อยออกไปเล่นไม่ได้เลย ใช่ไหมคะ ให้ฟ้าร้องไหม ฟ้าร้องกูมคืมเลยเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่เหรอเอาแล้วอันนาวิ่งหนีอะไรเมื่อกี้ อันนาวิ่งหนีอะไรเมื่อกี้ วิ่งหนีฟ้าร้องปะ เอาเร็วเหนื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วกลับบ้านกันเร็วกลับบ้านกลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ให้กับอันนาเด็กชอบเที่ยว และติดตาม EP หน้ากับช่อง Come on with Anna ด้วยนะครับ